โอ้ปีนี้มีผู้สาวไปดำหน้าซอยบอกสบายดีผู้สาว นี่คือเขื่อนน้ำเทินหนึ่งนะครับนะ มา มาเลย บังลามาหน้าครั้งแรกบ่นี่
เคยมาอยู่
เคยมาอยู่แต่หมายถึงว่าดำหน้าปีแรกนี่โอ้เคยบ่ฮะแต่ยังหน่อยบ่เคยแล้วเนาะ เพิ่งปี4 เดือนเอง
ดำหน้า ดำนาปิ้นบ่ได้มานำเจ้าของมาผู้เดียว
เนาะดำหน้าไอ้มาผู้เดียวปีเมื่อกี้นี่ โอ้กำแพงว่าจะมาดำหน้า เบื้องหลัง ภาพสวยๆพี่น้องเบื้องทุกปีนะครับ
แลน
ท้ายผู้เดียว <laughs> ต้องเฝ้าแล้ว เราจะบอกไปถาไปได้นะ ยุ่งกับไร
อยู่กัดละสงสัย
โอ้ยุ่งกัดหัวละ ถาก็ต้องระวัง ข้ามสะพานที่เดิมครับ เส้นทางทางธรรมชาติ เป็นห้วยเป็นห้องนะครับ
เมื่อยเติบ
ไปเล่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ
สบายดี
วันนี้ได้เวลาเรา
สวัสดีครับไหม สวัสดีครับ
ไปหน้าแล้ว เศร้าๆแล้วนะครับเพราะว่าเราต้อง ไป ยางใช้เวลานะครับในนี้ต้องออกจากบ้านเช้าๆ เพื่อจางคนไปดำหน้าซอยอีก
ดำนานแล้วล่ะนะ
นี่ผมสัมภาระ
อ่า
หนัก นะครับ ส่วนของปิ้นก็โอ้คนนะ
หาคนจ้างป้ามือนี่
10 กว่าโล
นอนไปดำนา
สบายดี
ไปดำนา
<laughs> ดำนา นั่นละดำนา โอ้ โอ้ เลย
น้อยก็มาในเอว่า
มาได้มาไปโรงเรียน ไปครับพอเราถ่ายอยู่ ย่างไก่เมื่อยหนักน้ำของ
เอียทุกปี เอียทุกปี
น้องปิ้นกับเอียทุกปี
ตั้งแต่ผู้น้อยผู้ใหญ่จน ผู้น้อย
เอียตั้งแต่น้อง ที่แอลมาน้องแอลที่
เที่ยง
พี่น้องถาม คือว่าอุ้มลูกซอยเมียนะ
ตีของทางหลังคุณนะ
ผมพายอยู่ในแห้งนักก็ <laughs> แห้งนักก็ขาใหญ่ครับ
จากนมจากเอียงจากกล้องจากหยัง
จากหลายแนวแล้วก็
กำลังอยากกิน
ไหนจะอยากนั้นอยากไม่กินต้องเตรียมไปนะครับเพราะว่า เขาจ้างคนแล้วก็มีคนมาว่านมีคนมาซอยกับมีนะครับ ขาใหญ่เอ้ยสวัสดีครับยังไม่สวัสดีครับเลยสวัสดีครับโอ
สวัสดีครับแล้ว พอมาเบิ่งเนาะเนาะสวัสดีเนาะ
้ เราจะไปใส่นี่ พื้นขึ้นหน้ามาลูก โอ้สิไปหน้าสิไปหน้า ไปครับลงน้ำกระดิ่งไปนี่
พวกมือพอไปไหม
ส่งฝ่าวนะครับ ทำเวลา ของผ้าคน ที่เพิ่นมาผ้ามาซอยนี่ ย่างไปอีกไกลเนี่ยพอเถ่าถ่ายอยู่ โอ้บรรยากาศน้ำกระดิ่งนี่มันเศร้าครับผมกะ เพิ่งมาเห็นน้ำกระดิ่งความพี่น้องนะครับรอบนี้ มารอบนี้ก็เพิ่งมาเห็นความพี่น้องเลยเนาะพูดอะ โอ้บรรยากาศยามเช้าบรรยากาศดีนะครับ น้ำกระดิ่งตอนนี้ขึ้นมาหลายเลย หมอกยามเช้างาม ไปฝ่าวครับเอาฝ่าว <laughs> แล่นเนาะ
ปลักละเอียยูโรน่ะเหรอ
เอาเจยูโรจะอายุเงินนั่นล่ะก็แก้เวียกแต่ละอีกเขตแต่ละกัดก็แต่นี่เอากันละกินเอียมือมันอยู่สวะหนาวอา
ไปหัวเรือก่อนครับ
นะ
กันเอียการสิ เนาะ คนรักเรื่อง
ไปครับพี่น้องครับไปเนี่ย ไปนาน้ำกันครับปีนี้ ปี 2566 ครับมาทุกปี พอเวลามาเห็นเบียกซอยผู้เฒ่าแล้ว ตอนนี้เขา มารับผู้โดยสารนะครับ เต็มเรือเลย แล้วสองเที่ยวแล้วครับพูดอีกเที่ยวนึง แล้วพ่อผมจะมาครับ
แดงแดงงาม
โอ้ปีนี้มีผู้สาวไปดำหน้าซอยบอกสบายดีผู้สาว เสื้อเลย ฮะ บะเรียนอยู่มอไหน
ม.6
ม.6
แม่น
โอ้มีผู้สาวไปดำหน้ามีสาวหน่อยครับ เอา
น้ำเข้า
ไปจะพาพี่น้องชมบรรยากาศดำนาปีนี้นะครับอยู่ที่บ้านคนเจริญเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซสปป.ลาวบ้านพ่อเฒ่า ไป ถามฟังครับ พ่อเฒ่าเป็นคนขับเรือ นั่นคือเขื่อนน้ำเทินหนึ่งนะครับนะ น้ำกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับน้ำกระดิ่งอะ พอฤดูฝนฤดูน้ำนะครับว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ อากาศดีนะครับวิวสวยธรรมชาติเมืองพี่น้องเมืองภูเขา มี ผมห้องฟูจิปากกระดิ่งนะครับเนี่ย <laughs> พี่น้องไปเบิ่งคลิปเก่าๆเนี่ยโอ้ภูเขาแบบจะมีเมฆลงมาต่ำๆนะครับฤดูนี้แหละครับฤดูฝนเนี่ยแหละครับกับปลาย ช่วงจะไปปลายเนี่ยจะงามครับปลายฝนต้นหนาวเนี่ย แล้วช่วงฤดูฝนเนี่ยจะงาม สาวน้อย สาวฝากเป็นตะกล้องนะ ระวัง มามามา มาเลย มาเลยมาเลย
ไปทางนี้แล้วหม้อเนาะ
เนี่ยว่าฉันจะมา
นะครับนี่คือการไปหน้า นี่คือการไปเทสหน้าแต่ละปีนะครับ
จับนี่
ต้อง
โยนนะจับอยู่
ขี่เรือ นั่งรถขี่เรือแล้วก็ ย่างอีกนะครับ
เล็กน้อยน้องหน้า
จับเท้ากันด้วยเจ้าเด้อ
มาเลยมาเลย
ตกไหม โอ้กระตับกระเรม
นะตุ๊กตา
แน่ มากุ๊กจะจับกระปุ่นเนาะ
ตุ๊กตาตุ๊กตา ขาใหญ่โอ้ขาใหญ่หน้าบาดอะขี้ดื้ออะ ไปพอชิบหาคนอีกนะครับ อะไรวะ พอไปครับคนอีกรอบหนึ่งกับลุงทอง ไปเฮายางถาครับ ลงยางอีกไก่ <laughs> แต่ว่าเฮายางพยายามยางตรงที่สุดก็เลย รถ นี่
ยันยุงกัดหัว
อยู่ในกระเป๋าเปิดเบิ่งกระเป๋าเรื่อง
ตัวใดตัวใหญ่นี่บ่
นะครับ เราไปครับคนอีก โอ้สิทธิ์ปรากฏเนาะ เสียดายเนี่ยปรากฏมานำอ่ะ
ไปยังเข้าเลย
ไป ไปขาใหญ่ บังลามาหน้าครั้งแรกบ่นี่
เคยมาอยู่
เคยมาอยู่แต่หมายถึงว่าดำหน้าปีแรกไงโอ้เคยบ่ฮะแต่ยังหน่อยบ่เคยแล้วเนาะ เพิ่งปี4 เดือนเอง
ดำนาปิ้นบ่ได้มานำเจ้าของมาผู้เดียว
เนาะดำหน้าไอ้มาผู้เดียวปีเมื่อกี้นี่ โอ้กำแพงว่าจะมาดำหน้าแต่ว่าเขาบ่ได้มานอนนะครับเพราะว่า มันน่ะเพิ่นมีคนนอนอยู่นี่หลายคนอยู่เพราะว่ามีคนเฮ็ดน้ำสวนให้แม่
ยากสิจับ
ใส่กันทาก โอ้ โอ้ขาใหญ่สิไปใส่นี่คำแพงพ่อสิไปใส่ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้เด้อ คำแพงพ่อสิไปใส่นี่ วีนา
อย่าไป
นาขี้ดื้อนา
มุ้ยกให้ลอง
ไปขูดได้ยังไง
จักโทรศัพท์พูดบ่ โทรศัพท์หาย
ไปเดินครับบานี่ ขึ้นรถลงเรือนี่แหละเขาว่า
ก็หลุด
ต่อด้วยเดินเท้า
อันนี้ค่ะตัวที่หาไม่เท่าบ่
ไปที่ไปหาไม่เท่าเนาะ โอ้โห ตักยังละ
เอามันแปลนตัวนี้เนาะ เพิ่นเบิกปลาไหมนะครับ มองนี่ แปลน
จับปุ๊บข้าวโพด
แปลนหูแปลนตา เบื้องหลัง ภาพสวยๆพี่น้องเบื้องทุกปีนะครับ ไทยผู้เดียว <laughs> ต้องเฝ้าแลนมันจะบอกเพื่อถาไปได้นะ แลนทายหนาทายหลังให้พี่น้องได้ชมภาพงามๆกัน
อันหอบอันหอบ เอ๊ะกองเดียวกองเดียว อันนี้นะฮะแม่นว่า
ดังเช่นผมบอกครับ การเวลาเปลี่ยน ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนนะครับ นี่คือ ป่าสวนยางพารา ซึ่งเมื่อก่อนก็เป็นป่านะครับ อันนี้ก็พี่น้องเพิ่นก็ ปลูกยางพาราวิธีก็ เริ่มจะเปลี่ยนนะครับงัวควายที่ เคยเลี้ยงอยู่นี่ก็ ส่วนหลายคือต้องมีคอกละ ปีนี้เขาดำหน้าแบบ บรรยากาศอยู่ตารางเถียงกับสิบ่มีควายให้พี่น้องได้ชมนะครับเพราะว่าควายไม่เฒ่าขายหมดแล้วไปครับ ไปทางไปน้ำกัน
สลิดหน้าสลิดหลัง
<laughs> เมื่ อยแลนไทยครับ นี่เป็นป่า ยางพารา ครับให้พ่อจะไปใส่นี่ ให้พ่อจะไปใส่โอ้สวัสดีครับโอ้ แล้วกองสวัสดีครับเหรอวะ
ไปใส่ก่อนซี
ครับให้พ่อจะไปทางไหนสิ
หาไม่เท่าทางใด
ซีดูจะไปทางไหน ไปพุ่นหมอน้ำพุ่นหมอ ขาใหญ่หนาไล่ในขี้ดื้อ หมูอุดเท่านั้นหมูอุด อุดเท่านั้น
อุ้ยทราบเลยจ้ะ
ไปครับ เดินกันต่อ
ลักเสาไฟพุ่นนะ
พูดทางหน้าของ
ไปครับผมเป็นคนนำทาง ผ่านพื้นที่ ปลูกมันปลูกยางพาราผ่านพื้นที่ป่า ในชมวิวภูเขาธรรมชาติเป็นนำทางครับ นี่คือการไปหน้า ของผู้เฒ่า อยู่ดี บ้านพลเจริญครับเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไส้สปป.ลาวครับหน้าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแต่ก็ต้องข้ามคลอง นี่คือป่าธรรมชาติเลยนะครับ เสียง นก เสียงธรรมชาติ ยุงกระไร
ยุงกัดละสงสัย
โอ้ยุงกัดหัวละ ถ่าก็ต้องระวัง <laughs> สู้สู้ สู้สู้สู้
ป่านสิก้นก็ก้นสิเด้ ห้องแม่ว่า
โหนะเนาะอาบน้ำก็ได้
นอนรับ
ผักหัว ปวดไปจนมันเขียว
ตุกตุกตุก ตุกตุกตุกก้นก็สิรูดบ่ก้น
โอ้ยุงกัดวะลูก โอ้กำแพงพอป้าใส่นี่กำแพงพออยู่ใส่นี่ หาที่มาดำนะ
เนี่ยเอาให้วิทย์ป้านี่อย่างใครยุง
นี่คือมันที่เจ้าบ่นี่นะบ่แม่นเว้า
อยู่ในป่ากันยุงหลายครับ
อ๋อ
ยุงหลายทากหลาย
จำเป็นคือ
ขาใหญ่ก็อยากเล่นอย่างเดียว ยุงกัดหนาหมดแล้ว ตุ๊กตาคือกัน
แม่ก็ได้หรอกใบไม้ เอาให้ฮอดเถียงจะได้ฝนตกคุณข่าวจะพากมาเลย
ฝนก็มาละ
ไอ้ตัวนี้ตัวกัน ไม่ใช่ง่ายๆแล้วนะ
ปวกครับ ปวกนี่กัดคนหมดนะครับเนี่ย โอ้ย
ยาไปโลด มันบอกหยุดจังหยุด
ไปเลย
อ๋อวิทย์ป้านี่ก็ฮอตแล้ว
ลักไฟนั่นแหละ ลักไฟต่อหน้ากันแนมเห็นแล้วเถียงหน้าน่ะ ผ่านด่านสะพานผ่านด่านนี่แหละครับ ขามหัวบักจับ ประเทศไว้กัน พวก สัตว์นะครับเขามา กินพืชผลทางการเกษตร นะครับเขื่อนน้ำเทินอยู่ใกล้ๆนะครับ หายางเลียบภูเขามา ออกจากป่าแค่แน่ครับเมื่อกี้เขาอยู่ในป่ามันเหมือด ยุ่งอะไร ขนาดขยับตัวอยู่ยังกัดนะครับยุ่ง ไม่ปะ
ทีเมื่อยปะยุงกัดใส่เกาะสีปะกะลุงมา
ปีหนึ่ง ต้องเมื่อยสองเทือครับปีหนึ่ง
กัดโอใส่
ตอนเกี่ยว ตอนดำ เพื่อที่ได้เขาไปกินครับนี่แหละครับคือ วิถี ของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเฮ็ดนาแต่ละปี ก็จะได้เขาได้น้ำไปกินนี่ นั่นคุณค่าเขาแต่ละเม็ด มันต้องเห็นความสำคัญของมันมันเมื่อยก็จะได้ไม่กิน
เมื่อยปะที
ที่เมื่อยบ่ลูก
เมื่อยปะ
ที่เมื่อยบ่ ไปแอลซ้ำเนี่ยแอลปากจะจ่อยเลยเนี่ย
เราจนฮอตนา
เอาจนฮอดหน้าแล้วครับตอนน้องที่แอลซ้ำน้องแอลที่เนี่ย ปี3 เดือนเนี่ยเบาละแต่ว่าน้องแอลที่เนี่ยเบา
ก็เริ่มเรา
เพิ่งเริ่มเบาแค่ไม่กี่คำ
เมื่อยเติบ เด้อ
ตุ้ม
เอาพากันแม่ฮั่นบริญญาจะชื่อนี่วะ
ออกจากป่า มากอะ
แต่ยังเป็นป่าอยู่แต่ว่ามันบ่ตึบ
<laughs>
ออก
ยังเจอป่าอยู่แต่มันบ่ทึบเพิ่นว่ะ
โอ้
ฮอดแล้วครับ
หลังคาสีขาวพุ่นวะ
อู้ หลังคาใหม่ครับเพราะว่าหลังคาเก่าล่มเอาไปละ ล่มห่อไปแนมเห็นเหลื่อมๆไกลๆครับ
มันทางย่างกระแทะว่า
ฮอดละ
ลักเสาไฟนั่น
นี่ใกล้ๆภูเขาลูกนี้แล้วครับฟูจิ เขื่อนน้ำเทินก็อยู่ตรงนี้ครับระหว่างภูเขาลูกนี้กับลูกนี้ ปูนเข้ามาแต่ปูนครับ เดี๋ยวจึงจะไปถามความรู้สึกผู้ยัง ครั้งแรกนะครับ
นี่มึงยังไงลงนะ
อึ๊บอึ๊บ โอ้ขาใหญ่ฮอดหน้าแล้วปะนี้ ก็ ขาใหญ่ฮอดหน้าแล้วบ่ ทำแพ้พอมาฮอดหน้าแล้วปะนี้ใช่ไหมเท่าพี่เสลูก
มึงอะ
ซื่อ ซื่อโอ้ฮอดหน้าแล้วบ่โอ้ยุงกัดอ่ะ มันกัดบ่ลูก เสาไฟฟ้าแรงสูง ที่ผมมาแรกๆเลยบ่มีนะครับ เป็นป่าอันนี้ก็แปลนไปหลายเปลี่ยนไปหลายครับกาลเวลาเปลี่ยนไปกัน นี่คือภาพบรรยากาศการเดินทางมาเฮ็ดนา แต่ละปี ของพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะครับ ผมก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ทุกปีมีแต่ช่วงโควิดนะครับ ที่บ่ได้ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเพราะว่าเพิ่นปิดพรมแดน มาบ่ได้ ก็ตั้งแต่เปิดด่านมาเนี่ยก็ปีที่2ครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ปีนี้ไปดำนากันเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไป
ถ้ามันต้นในของเจ้า
อัปเดตเบิ่ง
ของไม่เท่าจะเบิดวัน
ว่ามัน น่าเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปอัปเดต หน้านำกัน เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ ผมจะพาพี่น้องอัปเดตหน้า ว่ามีอย่างเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ตอนนี้ขออนุญาต ย่างให้ฮอดเที่ยงแล้วก็เซาเมื่อยกันครับ คือเก่าครับฮอดเที่ยงแล้วก็ต้องกินข้าวก่อน เพราะว่าเขาออกมาแต่เช้า เอามากินข้าวนี่กินข้าวแล้วค่อยลงเฮ็ดเวียก ไป สู้ๆ
ใกล้ละใกล้ละ ใกล้ละ ลูกมันงามแต่
โอ้เป็นปลามันงามเลยบาดนี้
คืองามเลย ป่ะเดี๋ยวเราย่างไปเทียง ไกลแล้วแนมเห็นแล้ว หลังคาขาวๆพุ่นละ เอ๊ะ ขาใหญ่ ขาใหญ่เอ้ย เป็นอะไร เมื่อยปะ เมื่อกี้ไม่ปิน มาสั่น กอดไหมกอดไหมตกไหม เอียกันสลิปหน้าสลิปหลังอยู่นี่แหละ เมื่อกี้ไม่ปิ้นดูนี่เตรียมหน้าเลย อาทิตย์ไหมปะ โอ้ ในที่สุดเรากลับมาฮอดเทียงแล้ว โอ้ที่เป็นตากล้องมานี่ค่ะใหญ่นะ จับกล้องแล้ว ตากล้องบ่ อ่ะยังบ่ เรามาฮอดเทียงแล้ว มาฮอดเทียงเป็นที่เหียบห้อย ไม่เท่ายกกาอยู่พุ่น พุ่น ไม่เท่ายกกาผู้เดียวงอมๆอยู่พุ่น นี่ ฮอดเทียงแล้ว
ว่านอวกาเนี่ย
ที่แมน ยกกา อ่ะไม่เท่ายกกาอยู่พุ่น ไป โอ้ ใช้ตู้พอนี้เพิ่นเด้ เพิ่นได้วูพอนี้เพิ่นน่ะพี่พี่พี่ เบิ่งมือแม่ปิ้นพี่น่ะ เดี๋ยวที เพิ่นได้ตัววูพอนี้เทิงฝา ไปย่าย่า แล้วกันเนาะ นี่มันได้ยัง พูดตัววูพอนี้อยู่เทิงฝาพุ่น เห็นมั้ เด้ บ่ไปได้บ่ไปได้เดี๋ยวมันมาหา เออบาย บายบายบายโดดพอนี้พุ่นน่ะ ไปแล้ว เฮ้ยไม่เท่าอีพุ่น ไม่เท่าโลกาอยู่ไปโลกาส่วนไม่เท่าเด้อ ไป บายตัวบูพอนี้ไปแล้วบ่ ปะ เออบายบายบายซะ บายบาย
ปีนี้เริ่มขึ้นแล้วครับอยู่ที่หน้าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ้านพลเจริญเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไส้สปป.ลาวครับกับบรรยากาศ ภูเขาฟูจิปากกระดิ่งเป็น background ด้านหลังครับ